สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้ถึงเวลาที่ยายแพรแว่สิไปเฮ็ดวีซ่า return เพราะว่านัด VFS Global ไว้เนาะค่ะ ตื่นมากะยากนั่นยากนี่เตรียมเอกสารแน่ ลูกหลานเพิ่นก็สิไปทำงาน ตอนนี้เฮาก็สิออกไปขึ้นรถแท็กซี่หน้าปากซอย จากราม2เฮาสิไปสถานี BTS อุดมสุขเนาะค่ะ การใช้ชีวิตเมืองกรุงก็สิวุ่นวายแน่ เพราะว่าผู้คนก็สิหลากหลาย เฮาก็สิเฮ็ดโตให้กลมกลืนกับคนเมืองกรุงเนาะค่ะ ตอนนี้เฮาก็สิย่างออกจากประตู ไปขึ้นรถแท็กซี่กันเนาะค่ะ ยืนรอรถวนไปจ้า ตอนนี้เอาแท็กซี่มาแล้วพี่น้องแท็กซี่มาแล้วสีชมพูอองตอง ตอนนี้เฮากะ โอ๊ยเปิดประตูขึ้นรถแท็กซี่กันเนาะค่ะ สิไปสถานีอุดมสุขพี่น้องเอ้ย ได้ขึ้นรถแล้วกันนั่งเบิดเจอเบิดเจยไปเลยจ้า ทุกคน สบายใจได้นั่งในแอร์เย็นๆ ข้างนอกมันฮ้อนแฮงแฮงเมืองไทยนี่มันฮ้อนอีหลีเนาะจ้าทุกคนฮ้อนแบบเหงื่อแตกพลั่กๆเลย ตอนนี้เขาก็โอ้ยชมวิวข้างทางไปเนาะค่ะบ้านเขาเป็นจังใดแน่ เบามอยหอยสังกันไปกับลูกกับหลาน แท็กซี่เขาก็สิรำคาญอยู่นั่นล่ะค่ะ พู้นน่ะเบิ่งข้างทางบ้านเขาก็งามงามเนาะหลังสีแดงสีเขียว แต่ว่าจิตใจยายแพรแวก็จดจ่ออยู่ BTS ตอนนี้เขาก็มาถึง BTS อุดมสุขแล้วค่ะ ขึ้นไปข้างบนเนาะพี่น้อง ขึ้นบันไดเลื่อนไปข้างบนกันจ้า โอ้ยบันไดเพิ่นก็สิแม่นสูงเนาะจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าจังซี่ล่ะเนาะค่ะ บ้านนอกเข้ากรุง ขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆก็มาเห็นวิวกรุงเทพได้อย่างชัดเจนเลยเนาะค่ะ เพราะว่ามันอยู่สูง ตอนนี้เฮาก็สิย่างไปซื้อตั๋วกันค่ะ จากสถานีอุดมสุขเฮาก็สิไปสถานีอโศกเฮาก็บ่รู้ว่าราคาตั๋วมันเท่าใดเด้พ่อแม่พี่น้องยายแพรแวก็สิย่างไปถามเจ้าหน้าที่เขาก่อน ตอนนี้ก็หาเงินหาทองก่อนค่ะ สิไปซื้อตั๋วเขา จกจกล่วงล่วงหาเงินในกระเป๋า คนก็หลายอยู่เนาะค่ะย่างไปถามเจ้าหน้าที่เพิ่นจักบาทก่อนนะมันค่าตั๋วเท่าใดเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ ไปอโศกสองคนเท่าไหร่คะ
คนละ 59 บาท 2 คน 118 บาทค่ะคุณพี่
เรียบร้อยจ้าสองใบ118 บาท ตอนนี้เราก็ตืดเข้าไปข้างใน เพื่อที่สิไปรอรถข้างบนกันเนาะค่ะ มาถึงข้างบนกะ งวกซ้ายงวกขวาโอ้ยคนเมืองกรุงขึ้นมาหลายแต่พ่อแม่พี่น้อง โอ้ยมื้อนี้มันวันทำงานเนาะจ้า คนเมืองกรุงก็สิหลายแน่วุ่นวายรอรถกะ โอ้ยยังบ่มาจักเทียอ่ะมาแล้วมาแล้วป๊าดสีเขียวสีแดง มาและจ้าทุกคนค่ะเฮาก็สิรอเปิดประตูนะคะ คุณน่ะ ทุกคนยืนจดจอรอเปิดประตูกันเนาะค่ะแย่งกันขึ้นละค่ะหาหมองนั่ง ขึ้นขึ้นลงลงอยู่นี่ละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าโอ้ยคนเมืองกรุงก็ใส่แม่นหลายหลายวุ่นวายยามมื้อเช้าเข้าไปทำงานกันเนาะค่ะ ตอนนี้เฮาก็มาถึงสถานีอโศกกันแล้วนะจ๊ะทุกคน จากสถานีอโศกนี่เฮาก็สิขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดิน ไปสถานีสามย่านกันจ้า เฮาก็ย่างย่างหาบันไดกันนะจ้าว่าบันไดเลื่อนมันอยู่ตรงใด ตอนนี้ย่างดุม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 ไป เห็นเขาลงไปเฮาก็ลงไปนำเขาเลยจ้า ย่างลงย่างลงย่างลงคนก็หลายหลายผ่านลั่นนั่นผ่านลั่นนี่อ่ะลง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  ถือสว่ามาชมวิวกรุงเทพกันเนาะจ้าพี่น้องจ๋านานๆได้เข้ากรุงทั้งเทียหนึ่งคนก็ขึ้นก็ลงหลายหลายเบิ่งเนี่ยลงแล้วก็ลงอีกลงแล้วก็ลงอีกเพราะว่ามันอยู่ใต้ดินกันเนาะจ้าทุกคนจ๋าเอาลงไปค่ะลงไปค่ะ เดิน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 ตามเขานั่นละจ้าเดินตามคนกรุงเทพ จำบึดจำบึดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหาหมองออกเด้อค่ะทุกคนตอนนี้เฮาก็ย่างนำก้นเข้าไปคนก็ลือละลือละเข้ามาคือกันอ่ะลงอีกแล้วจ้าลงอีกแล้ว มาถึงตรงนี้ข่อยก็สิลองซื้อตั๋วจากเครื่องเด้อจ้าบ่ได้ไปหาพนักงานเขาค่ะ เอายัดยัดยัดกดกดกดยัดใส่ยัดขวาอ่ะมันคือบ่เข้าพี่น้องอ่ะปิ้นหน้าปิ้นหลังอ่ะลองเบิ่งใหม่ลองใหม่รอบแรกบ่ได้รอบสองก็ลองใหม่ยัดใส่ยัดขวาแล้วก็ลองเบิ่งเอาอ่านอ่านมันเป็นจังใดมันสิได้ไปบ่นี่พี่น้องยัดหน้ายัดหลังแล้วก็แล้วเฮ็ดจังใดละบาดนี้เป็นงงงงวยงวยบ่เคยซื้ออันตั๋วจากเครื่องจักเทียเนาะพี่น้องจ๋าเอาหลานมาซอยชีวิตบาดนี้เขาก็จับยัดอ้าวบาดนี้เอาเหรียญใส่แล้วก็กดค่ะสามย่านกดรอบหนึ่งบ่ถือกดรอบสองสีแดงก็ขึ้นว่าไปสามย่านอ่ะหยอดเหรียญ1เหรียญ2เข้าไปนะคะเหรียญ3ค่ะบาทที่นี่ก็รอรับบัตรนะคะทั้งหมดกะ26 บาทเนาะจ้ะรับบัตรจากช่องนี้เนาะค่ะรับบัตรรับบัตรอย่าลืมอันรับเหรียญทอนนำเด้อจ้า
พี่น้องเอ้ยบ่เคยมากรุงเทพบ่เคยเข้ากรุงเทพเลยเพราะว่า บ่เคยใช้ชีวิตในเมืองกรุงเนาะกดเหรียญก็บ่เป็นหยอดเหรียญก็บ่เป็น วันนี้เราก็สิไปจามจุรีเนาะค่ะเพราะว่า จะไปสถานทูตกัน
ไปลง MRT สามย่านเด้อจ้ะ
หลานสาวพามา มาดามลงโขกพี่น้องเอ้ย
เข้ามาในรถแล้วก็ได้นั่งพอดีเนาะค่ะทุกคนอ่ะล้วงกระเป๋าออกมาค่ะแอร์ก็เย็นฉ่ำสังเกตบุคคลข้างๆด้วยค่ะคนข้างๆกันนั่งหลับชิวๆไปจ้า ยกโทรศัพท์ขึ้นมาส่องซ้ายส่องขวาแย่งมาหันส่องหมองนี้นะคะทุกคน
ตอนนี้เขามาถึงสามย่านแล้วจ้ะเดี๋ยวเขาสิไปออกตรง MRT ประตู2เขาสิเอาอันนี้ไปหยอดเนาะเพื่อว่าสิหาทางออก ยายแพรเพิ่งเข้ามากรุงเทพครั้งแรกพี่น้องบ่ฮู้คือกัน เดี๋ยวเราจะหยอดตรงไหน จอดตรงนี้
โอ้ยดีใจทำได้พี่น้องจ๋าโบกมือทักทายป่านนางงาม เข้ามาแล้วเฮาก็สิได้มองหาทางออกกันเด้อจ้าบ้านที่นี่ ทางออกมันอยู่ไสล่ะ เจอทางออก เอาเฮาก็เห็นดอกไม้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋าส้มดอกไม้เข้าไป มีแต่ดอกงามๆเขามีงานหยังนี่พี่น้อง เขารับปริญญากันบ่คะ ส้มสี่โบสี่เบชมดอกไม้เข้าไปค่ะพี่น้องจ๋าย่างดุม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 ไปเฮาก็เจอแล้วเนาะค่ะพี่น้อง นี่แหละหม่องที่เฮาสิมาเฮ็ดวีซ่ากันนะคะ หม่องนี้ก็คือ จามจุรีสแควร์เด้อจ้า ส่วนหม่องที่เฮาสิเฮ็ดวีซ่านั่นกะ เขาเอิ้นว่า VFS Global เฮาต้องย่างขึ้นไปข้างบนชั้น4เนาะค่ะ หม่องนี้เขาสิรับเฮ็ด อันวีซ่าหลายๆประเทศเนาะค่ะ ตึกก็สิสูงประมาณนี้ล่ะค่ะ สถานที่ รับทำวีซ่า จามจุรีสแควร์ค่ะ
ถึงแล้วค่ะ นี่ จามจุรีเนาะหมองที่สิไปเฮ็ดวีซ่า return เดี๋ยว แต่ว่าข้างในเขาอาจจะบ่ให้เฮาถ่าย เดี๋ยวพี่สิมาเล่าให้ฟังดอกว่าเขาสิบอกว่าจังใดยื่นเอกสารแล้วภายในกี่มื้อมันจังสิได้วีซ่าเนาะ เดี๋ยวสิเล่าสู่ฟังเนาะจ้ะตอนนี้เขาก็มาถึงแล้วเนาะมาดามกันลงกรุงไปหลายหม่องคือกันเนาะค่ะเพราะว่าพี่บ่เคยเข้ากรุงเทพ เป็นครั้งแรกที่พี่มาในกรุงเทพส่วนมากพี่สิใช้ชีวิตอยู่แถวอันรังสิตเนาะเดี๋ยวเข้าไปข้างในกัน อันนี้ภายในเด้อทุกคน สิให้เห็นภายในคนนั่งรอทำเอกสารหลายหลาย พี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ต้องนั่งรอ คนหลาย ด้านใน แต่ว่าบ่ทันได้เข้าไปหาเจ้าหน้าที่ดอกนั่งรออยู่ข้างหน้า VFS
หลังจากที่เฮานั่งรอมานาน ตอนนี้เฮาก็ได้เวลาเข้าไปข้างในแล้วเนาะค่ะเฮาก็สิไปต่อแถวเขาค่ะ คนก็หลายหลายทั้งฝรั่งทั้งไทยเนาะค่ะ ถ้าเข้าไปข้างในแล้ว เพิ่นสิบ่ให้เฮาถ่ายได้พี่น้องเฮาก็สิบ่สามารถถ่ายได้เนาะจ้า ตอนนี้เฮาก็สิถ่ายแต่ตอนที่เฮาสิออกมาเพราะว่าเฮาทำเสร็จแล้วเนาะค่ะ ทุกคนค่ะ นั่งรออยู่ในหันเป็นเวลา2 ชั่วโมงพี่น้องจ๋าเมื่อยแอแหละเบิ่งจากสภาพตอนออกมาก็ได้ค่ะ
ตอนนี้เขาเฮ็ดเสร็จแล้วพี่น้อง พี่มารอ พี่นัด4:40พี่รอ3 ชั่วโมงพี่รอเฮ็ดวีซ่า return เนาะเราก็เสียเงินไป4,114อันนี้แค่วีซ่า return นะจ๊ะ แล้วเขาก็ให้รออีกประมาณ3 อาทิตย์หรือว่าหลายกว่านั้นเนาะยังบ่ทันรู้เขาสิส่งจดหมายไปเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นซอยกันเด้อว่าพี่สิได้กลับยามใดเนาะค่ะ วันนี้ก็ ซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องเอามาเล่ามาแชร์สู่กันฟังว่า เฮาสิเข้าประเทศเนเธอร์แลนด์แล้วก็เฮ็ดวีซ่า return น่ะมันยุ่งยากส่ำใดเนาะเพราะว่า แต่ก่อนนี่เขายื่นกับ สถานกงสุลเลยเนี่ยมันสิไว บัดนี้เขามายื่นกับ VFS Global น่ะมันช้ายอมรับว่าช้ามากเลย นัดมาแต่เช้ากว่าสิได้เฮ็ดจนบ่าย ก็เอามาเล่าสู่ฟังประมาณนี้ล่ะค่ะ มาเอาใจซอยพี่แพรแวเด้อว่าสิได้กลับเนเธอร์แลนด์ยามใด มื้อนี้ก็ มานี่เนาะ พาเฮา